สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี สุขนิสัยดี เป็นคำกล่าวของนายธนวิทย์ชูทอง สหกรณ์จังหวัดปัตตานี ในการประชุมประจำเดือนสำนักงาน เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีความปรารถนาให้บุคลากร มีคุณภาพชีวิตที่ดี เสริมสร้างสมดุลชีวิตในการทำงานโดยได้กำหนดแผนการปรับปรุง และพัฒนาสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสม ตามประกาศเจตนารมณ์ในการเป็นองค์กรที่มีบุคลากรที่ดี เก่งและมีความสุข มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน ทำหน้าที่ตรวจสอบผลการดำเนินการในด้านความสนใจสุขภาพ สถานที่ทำงาน สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี บุคลากรมีสุขนิสัยที่ดีและบุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆดังนี้ ด้านความสะอาด บุคลากรในสำนักงานร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day ในวันพุธของทุกสัปดาห์ นำกิจกรรม ห้า สอ คือ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย ตามนโยบายของสหกรณ์จังหวัดปัตตานีมาปฏิบัติและมีคำสั่งแบ่งมอบพื้นที่ผู้รับผิดชอบ ให้แก่บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมอย่างชัดเจน ทำหน้าที่ตรวจสอบ ดูแลรักษาให้สถานที่ทำงานมีแสงสว่างที่เพียงพอ ระบบระบายอากาศที่ดี อุณหภูมิห้องเหมาะสม สะอาด สวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย มีมาตรการกำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ และไฟฟ้าแสงสว่างด้านความปลอดภัย บุคลากรในสำนักงานได้รับความรู้จากหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลรูสมิแล และร่วมสาธิตการใช้เครื่องมือระงับอัคคีภัย เช่น วิธีการป้องกันแก๊สหุงต้มรั่ว สาธิตวิธีการใช้ถังดับเพลิงในกรณีเกิดไฟไหม้ให้ถูกวิธีรวมทั้งดำเนินการซักซ้อมการป้องกันอัคคีภัย โดยจำลองเหตุการณ์การเกิดไฟไหม้และแก๊สระเบิดในสถานที่รับประทานอาหารของสำนักงาน ด้านสิ่งแวดล้อมดี ในส่วนของสิ่งแวดล้อมดีด้วยการปรับปรุงและพัฒนาภูมิทัศน์บริเวณรอบสำนักงานให้มีความสวยงาม สะอาด มีป้ายสำนักงาน ป้ายบอกทิศทางประตูเข้าออกและเสริมสร้างระบบการบริหารจัดการขยะที่เหมาะสม โดยการส่งเสริมให้บุคลากรมีการคัดแยกขยะยุคโควิด สิบเก้า ให้ถูกต้อง ดีต่อเรา ดีต่อโลก ด้านมีสุขนิสัยดี เสริมสร้างนิสัยรักความสะอาด ด้วยการให้บุคลากรใช้เวลาหลังเลิกงาน สิบ นาที จัดเก็บทำความสะอาดโต๊ะทำงานให้อยู่ในสภาพสะอาด เรียบร้อย พร้อมปฏิบัติงานในวันถัดไป บุคลากรทุกคนให้ความสำคัญในการดูแลสุขอนามัยของตนเองและเพื่อนร่วมงาน ด้วยการปฏิบัติตามมาตรการ เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ ตรวจวัดอุณหภูมิสม่ำเสมอ การกำหนดให้อาคารสำนักงานเป็นเขตปลอดบุหรี่ และจัดพื้นที่เขตบุหรี่ที่ระบายอากาศได้อย่างเหมาะสม เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีร่างกายที่แข็งแรง ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ ช่วยผ่อนคลายความเครียด ทำร่างกายให้กระปรี้กระเปร่า นอนหลับสบาย มีสุขภาพดีขึ้น สหกรณ์จังหวัดปัตตานีจึงได้จัดกิจกรรม การออกกำลังกายตามความสนใจและความถนัดของบุคลากร อาทิเช่น กิจกรรมการเต้นแอโรบิก การโยนเปตอง กิจกรรมการวิ่งและเดินออกกำลังกาย เป็นประจำทุกวันพุธของสัปดาห์ นอกจากนี้มีกิจกรรมให้บุคลากรปฏิบัติตามวิถีไทยพุทธ มุสลิม เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมการทำงานที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมการแต่งกายด้วยผ้าไทย ผ้าพื้นถิ่น และกิจกรรมทางศาสนา อาทิเช่น ไทยมุสลิม จัดกิจกรรมปฏิบัติศาสนกิจด้วยการละหมาดฮายัต เพื่อขอพรให้เกิดความสันติสุข บริจาคอาหารแห้งให้แก่ชุมชน เพื่อเป็นอาหารละศีลอดในช่วงเดือนรอมฎอน ไทยพุทธจัดกิจกรรมทำบุญประจำปี เพื่อเป็นสิริมงคลและสร้างขวัญกำลังใจในการทำงาน
ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี สุขนิสัยดี